สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะครับ เราก็มาตรวจขนุนกันว่ากินได้หรือยัง นี่ อ่า นี่สาวน้อยกำลังดีดอยู่นะครับ <laughs> ดีดขนุนนะครับ ไม่ใช่ดีดแตงโมนะครับ <laughs> อ่าลูกไหนกินได้ อ่าตกลงอยากเป็นคุณหมอแล้วอยากเป็นชาวสวนเนี่ย <laughs> ดูดิ มา
เย้เย้
โอ้โอ้โอ้ยน้ำหยด น้ำหยด ตกลงอยากเป็นคุณหมออยากเป็นชาวสวน รอก่อน เดี๋ยวผมอยากเป็นคุณหมออยากเป็นชาวสวน ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างอื่นกันนะครับโอ้ย ตอนนี้เราก็มาดูต้นมะนาวกันนะครับ ก็เมื่อกี้มานี่ปั๊มนิดหน่อย พอดีจะให้น้ำมะนาวแล้วแบบ มันดันไอ้นี่ รั่วนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานฝนตกแต่ตรงนี้ดันไม่ตกนะครับ ไปตกตรงอื่น เอ้าตัวอะไรโผล่มานะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหน้าว่ามะนาวสูงขนาดไหนแล้วนะครับ นี่สาวน้อยไปสาวน้อยลุกขึ้นมาเราจะไปกันแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโตขนาดไหนแล้ว
หลัง ขี่หลังหลัง
ห้ามขี่อะโซ่ ยกไม่ไหวแล้วนิลินตัวใหญ่แล้ว ไปโอเคนิลินพาดูนิลินพาทัวร์อะ อ้าวครับสาวน้อยจะพาดูมะนาวนะครับอ่ะแนะนำหน่อยมะนาวตอนนี้กี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วต้นอื่นอ่ะอ่ะชี้เดินชี้ไปดิต้นไหน
คนนี้สี่เดือน
ต้นนี้ก็สี่เดือนเหรองั้นอ่ะเดินพาชมหน่อย อ่ะต้นไหนกี่เดือนอีก
คนนี้สามเดือน
ต้นนี้สามเดือนอ่ะแล้ว ต้นนี้อ่ะ
สี่เดือน
สี่เดือนอ่ะแล้วได้มันจะเป็นสามเดือนได้ไงได้ข่าวว่าปลูกพร้อมกันวันเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> สรุปกี่เดือน สรุปกี่เดือน เอาไม่ตอบวิ่งหนีแล้ว <laughs> ระวังหกล้ม นี่ครับอัปเดต โอ้นั่นเขียวเสวยเต็มเลยเดี๋ยวนะโซ่เก็บกลับไปกินกรุงเทพดีกว่า นี่นะครับสวนยามเช้านะครับ นี่ครับเราก็จะพาชมถั่วฝักยาวแล้วครับตอนนี้ออกดอกแล้วกำลังจะเลื้อยนะครับ นี่สาวน้อยจะพาชมเราจะวิ่งหนีเราอีกหรือเปล่า <laughs> มาดูกันเดี๋ยวดูกล้องหน้า
อืมไม่มีเราก็ไม่มี
นี่นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ
ต้นนู้นก็มีเหมือนกัน
นี่ มันกำลังจะออกแล้วนะครับ
กะ
เอาเหรอนี่นี่เห็นไหม
มีเหมือน
ฝักมันเริ่มออกแล้วต้นไหนอันนี้ลินชิวนี่ฝั่งนี้
ต้น
นี่
ต้นนี้
อืมต้นนี้ก็มีฝักใช่ไหมนี่ อันนี้ลินหาฝักอ่าต้นนี้อย่าไปโดนอย่าไปโดนดอกมัน
ต้นนี้
อ่า นี่ต้นนี้ฝักยาวแล้วนู่น อ่าเห็นไหม เห็นฝักไหมในลินอ่ะนี่ต้นนี้นี่เห็นไหม นี่ต้นนี้ฝักออกยาวแล้วนี่ นี่นะครับ ทยอยทยอยออกอาทิตย์กว่าๆก็ได้กินแล้ว แล้วก็ ป่ะลินพาไปดูพุทราดิวิ่งไปดูนะ
อืม
นี่พุทรา
โอ้ยมันชมพูแล้ว
พุทราเมื่อวานเก็บไปกินบ้างแล้วนะครับ เมื่อวานอันนี้พุทราลูกใหญ่นะครับที่เขาขายกัน นี่ ลูกมันยังไม่
นี่ก็ดอกหญ้า
นี่นะครับ ลูกมันแต่ว่ามันไอ้ ลูกเล็กๆก็ออกเต็มไปหมดเลย พุทรา เมื่อวานเก็บไปกินสองสามลูก มันเพิ่งจะเริ่มออกแรกๆนะยังไม่ใหญ่มากเมื่อวานลูกก็เมื่อวานเก็บใหญ่ไปเท่าใหญ่กว่าพุทรานมสดอีกตอนนี้มันก็เริ่มทยอยทยอยใหญ่กัน นะครับ สาวน้อยหนีละ วิ่งแม่มาหนีเลย ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ฝักก็เริ่มทยอยทยอยออกกันแล้วนะครับ นี่ยังอ่อนอยู่ นี่นะครับผักสวนครัว ที่ทำไว้นะครับแล้วแม่ก็มาปลูก นี่ อันนี้ผักบุ้งนะครับ อันนี้กำลังจะลงประกาศกันนะครับประกาศหอม ส่วนอันนี้นี่ ต้นหอมนะครับขึ้นกันแล้ว ขึ้นกันสวยงาม อันนี้กำลังทำใหม่นะครับอาจจะปลูกคะน้าปลูกอะไรเดี๋ยวดูกัน แม่ไม่อยากซื้อเขากินนะครับมันมียาเยอะ เลยปลูกกินเอง บอกว่าทับทิมเยอะทับทิมออกเยอะมากนี่ เห็นไหมลูกเต็มไปหมดเลยข้างล่างนี่ ลูกทั้งนั้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นอีก บอกว่าเห็นลูกอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็ใหญ่แล้วก็หวานมากต้นนี้ทับทิมหวานมาก เต็มเลย ทับทิม อืมดอกแครเริ่มบอกกันแล้วนี่ เต็มเลย ย่างเตาถ่าน น้ำแห้งหมดเลยเห็นไหม
ก็เลยได้แต่ลูกชิ้นอันนี้ไอ้ได้นี้
ชิ้นเนื้อนะครับ ลงมากิน มาใกล้เลยเนี่ย นี่เราไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับ มันลงมาไม่กลัวคนด้วย
นี่นั่งเฉย
นี่นะไม่เฉยนะเดี๋ยวมันหนี อืม นี่นะครับเออตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ
ก็ไม่กด
อ๋อมันต้องรอให้แมลงขยับก่อน มันถึงจะกิน
บอกเดี๋ยวจะกินข้าวเดี๋ยวจะโทรใหม่
ไอ้อีกตัวหนึ่ง ตุ๊กแกตัวหนึ่ง